ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมมาตั้งแต่ปีที่หนึ่งนะคะ เห็นการเจริญเติบโต เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นพัฒนาการของโครงการมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ถึงปีที่เก้าแล้ว ก็ยังคงอยู่ในความรู้สึกเดียวกันก็คือรู้สึกยินดี แล้วก็เป็นเกียรติ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมนะคะ เชื่อว่าโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมอะค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้การเข้าถึงและเข้าใจพุทธศาสนาจริงๆไม่ใช่แค่กับเด็กๆ แต่ก็รวมถึงผู้ปกครอง แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยเนี่ยได้ปลูกฝัง แล้วก็ได้เข้าถึงพระธรรมไปพร้อมๆกัน ส่วนหนึ่งของ ซี พี เมจิ เองเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องของโภชนาการ เมื่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็จะทำให้มีกำลังในการที่จะออกไปทำสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศชาติได้ค่ะ